โอ้ชอบเพชรชอบคัน
ไม่คันท้องมันสวยไหนดิจิงโจ้ จิงโจ้ แพรเรียกลูกศรดิ
จิงโจ้
เรียกไปนู่นดิ
สอน
โอ้โหดูตาอย่างกับมีไฟ
กระโดด
แพรเรียกลูกศรไปดิจะได้เข้าฉาก
อ้าวเล่นกันเองแล้วอ่ะ
เล่นกันเองไงดิฮู้ฮู้ฮู้ ฮู้ ช่อเพชรตามีไฟด้วย แพรปิดประตูดิ ปิดประตูเลื่อนปิดประตูนี่
เรา
นี่ด้านซ้าย
เป็นไง
เสียงมันเข้า ลูกศร โอ้ ไม่ใช่ตามันจะท้อนแสง ไปอยู่ตรงนู้นไป
พี่เปิดแผล
เสียวแพรเร่งไปมันนี่
แล้วนี่นะ
เออ
ก็ซิล่าโอ้ย
วายไลท์
มันเหมือนโกรธกันจริงๆนะ เหมือนชอบเป็นหงุดหงิดอะ กระดิกหางกระดิกหางกระดิกหาง กระดิกหางไปละเหนื่อย
ยังกับหมาผีดิบ มี แสงที่ตา
โอ้ยปัดเลย เอ้ย ขนหายไปไหนหมด
ปัดขนปัดขน
โอ้ยนี่ก็อะไรเนี่ย
อะไร
ไปไหนเอาปลกปลก
อ้าว อ้าวต่างตัวต่างเลีย
อืม
ตัวนั้นก็บ้ากำเสียกำเสียกำเสีย กำเสีย คอแดงเล็กน้อยนะครับ
เออไม่ค่อยแดงโอ้อะไร
ฮะ
เป็นอะไรกัน
อะไรแดงไม่แดงไม่ได้ยิน
ท้องไม่ค่อยแดงแล้ว แต่ก็ยังคันอยู่
ไหนจับมันลูกทองเนี่ย
งานลูก
มันจะออกไปขี้เหรอเนี่ย
ไปไหนกัน
ออกไปทำอะไร ออกไปอึชัวร์ แพรมาถ่ายลูกศรให้พี่ดิ พี่เรียกมันขึ้นมาตรงบันได นะครับนี่เป็นการโชว์ความสามารถพิเศษมาลูกศร สอน ลูกศร
ลูกศร
สอนมาเนี่ย
นี่เร็ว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 
สอน เนี่ย ดู
ไม่ยอมไปสักที
อะไรวะทีนี้ไม่ยอมมา
มันติดช่อเพชร
ก็ไปทำอะไร ขี้บ่อย ลูกศร ลูก สาร
เราไปเกิดคึกซะอีกเนี่ย
สาร โอ้ย ชอบทำผิดวัตถุประสงค์ สาร
ถ่ายไม่ทันเลย ช่อเพชรจะขึ้นข้างบนเดี๋ยว
ลูกศร เออ อย่าขอมือขอมือ เป็นไงตาเป็นสีแดงไหมขอมือ
ก็เปิดแฟลชอะ
ก็ไม่เป็นไรชอบจะได้
น่ากลัว
เหมือนหมาผีดิบ ขอมือ
อีกข้างหนึ่ง
แม่ลูกศรถนัดมือซ้าย
ขนาดทั้งสองข้างขอได้สองข้าง
อ่ะขอมือนี้
ไม่ใช่พร้อมกันเนอะ
มันก็จะยื่นแต่ซ้าย
นี่ต้องงี้
shake hand ไหนเซ็น
ปล่อย
MOU
ยังไงโอ้ไม่ได้
เซ็น MOU
เจ้าอีกข้างเร็ว
ขอมือ
ไม่วางไว้ก่อนสิให้มันวางก่อนนี่เห็นไหมบอกเราว่าได้ อุ้ยเมื่อกี้ใครร้อง โอ้ตาลาย คนถ่ายตาลายเอง ช่อเพชรคึกคึกโอ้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 
ไม่เป็นไรเข้าใจกันก็พอ
ไหน ช่อเพชรนี่เรา คันอยู่นั่นแหละโอ้ย
ชอบเพชร
เละ ช่อเพชรเนี่ย โหหมายังกับหมาขี้เลื้อน สภาพขน ปิดแล้วนะ
อืม